เอาเอาอันนี้คือสีพายเฮือเทพธิดาสุดสองเดี๋ยวการฝึกซ้อมวัดกำลังเนาะอ่าในวันที่ แปด เดือนเก้าปี สองพันยี่สิบสอง ถือว่าการวัดกำลังของทีมสุดสองของเฮือเทพธิดาหลายคำว่ามันสิได้จักนาทีหลังจากทุนที่สี่ทุนที่ห้าเนาะหลังจากทุนที่ห้าลงมาหาเส้นไส้จับเวลาเบิ่งว่ามันสิได้จักนาทีเนาะเอ่อความไวของเฮือ
แล้วไวกว่าของของเก่าแล้ว
พร้อมเดียวพร้อมเดียวแอลนี่แอลนี่แอล
บักดำบดริบเขาไม่พ่ายบักดำ
เข้าเส้น。